อืม paper นี้น่าจะมาแถวแถวนี้นะครับ มาน่าจะมาถึง table สองนี่แหละ table สองเนี่ยมันก็จะให้ดู การแบ่งใช่ไหมการแบ่ง ช่วงชั้นนะของ ขนาดของ ไอ้ droplet นะครับที่ออกมา อย่างนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ หนึ่ง ไมครอนจนถึง หนึ่งจุดแปดหก ไมครอนนะครับ มี diameter เฉลี่ยเท่าไหร่ อันนี้เป็นเวลาอะไรเนี่ย relaxation time ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาอะไรนะเนี่ย แล้วก็มี terminal velocity สำหรับแต่ละ bin นะครับ terminal velocity ก็คือความเร็วสุดท้ายใช่ไหม เอ่อก็แบ่งเป็น bin แบบนี้นะครับหนึ่งถึง หนึ่งจุดแปดหก หนึ่งจุดแปดหก สามจุดสี่หก อะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยเลยนะครับ จนถึงขนาด สองร้อย กว่าไมครอน สองร้อย กว่าไมครอนนี่ก็ ถ้าหารพันก็ จุด สองเจ็ดจุดสี่เก้าหรือประมาณจุดห้า จุดห้ามิลอะไรเงี้ยนะครับประมาณครึ่งมิลอะไรเงี้ย อ่าอันนี้คือครึ่งมิลนะครับ เวลาก็เลยนี่มันเวลาเลยนะ relaxation time เวลาก็เลยนานหน่อย ไอ้พวกฝอยเล็กๆนี่เวลามันสั้นหน่อย หยดใหญ่ก็อยู่นานแล้วก็ วิ่งเร็วนะครับพ่นออกมาตอนแรกก็น่าจะเร็วไม่ความเร็วสุดท้ายน่าจะเร็ว ลองดูก่อนนะ บอกว่า ensemble of droplet is injected in the, the domain at the P V T of zero initial velocity อืม พี วี ที ย่อมาจากอะไรลืมไปแล้วอะ ขอไปหาก่อนนะ นี่ พี วี ที พี วี ที peak velocity time อืม บอกว่าไอ้กลุ่มกลุ่มกลุ่มก้อนของ droplet นะครับ ก็ถูก ฉีดเข้าไปในโดเมนอันนี้นึกถึงกล่องสี่เหลี่ยมโดเมนของโมเดล ซี เอฟ ดี ของเราใช่ไหมครับ พ่นเข้าไปในโดเมนเนี่ย โดยมี peak velocity time ที่จุดหนึ่งวินาทีนะครับ คือผ่านไปจุดหนึ่งวินาทีปุ๊บก็ถึงความเร็วสูงสุด โดยความเร็วเริ่มต้นเป็น zero เป็นศูนย์มันจะเป็นไปได้ไงวะ ความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ peak ที่ เวลาผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ droplet ก็จะ droplet ก็จะกองรวมกันในทิศทาง x เป็นระยะทาง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร จุดศูนย์หนึ่ง เมตรก็คือ สิบ เซน ไม่ใช่ จุดศูนย์หนึ่ง เมตรก็คือ หนึ่ง เซน คำว่า stagger ก็คือ เดี๋ยว stagger แปลว่าอะไรวะ stagger มันไม่ได้แปลว่ากองรวมกันนี่หว่านะ stagger มันน่าจะมีความหมายอื่น โซเซอ๋อ เอาภาษาอังกฤษดีกว่า walk unsteadily เดินแบบไม่มั่นคง about to fall เดินอ๋อเดินเดินแบบเหมือนจะล้มอ่ะ stagger นี่คือประมาณว่าเหมือนคนเมาเหมือนคนเวียนหัวมึนหัวแล้วเดินอ่ะ ก็แปลว่าเนี่ยครับ droplet มันก็ stagger คือมันก็แกว่งไปแกว่งมานะครับ ในระยะทางในในทิศทาง x นะครับเอ่อเป็นระยะทางหนึ่งเซนนะแกว่งไปแกว่งมาในระยะทางหนึ่งเซน เอ่อแล้วก็ แล้วก็ กรณีการ simulate ที่เลือกมานี่นะ ก็ ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองผลลัพธ์ที่ค้นพบนะครับในจากการทดลอง นี้ที่พูดไปใน methodology นะครับ ที่พูดไปในหัวข้อวิธีการทำนี่นะ ซี วี ก็อยู่ในช่วงนี้ ไอ้นี่มันคือ volume อะไรวะเดี๋ยวตัวตัวย่อกันนะ ซี วี คือ cough expired volume ก็คือเป็นปริมาตรของอากาศระหว่างการไอทั้งหมดอะนะที่ออกมาเป็นก้อน ก็มีครึ่งลิตร สองจุดห้า ลิตร ห้า ลิตรนะครับ ก็สัมพันธ์กับนะครับ correspond to นะครับ ก็สัมพันธ์กับ very weak คืออ่อนมาก medium ปานกลาง very strong ก็คือแข็งแรงมากนะครับ การหายใจของคนนะครับ ก็คือสอดคล้องกับการหายใจของคนที่ แผ่วเบามากระดับกลางๆ แล้วก็ระดับสูงมากไอ้ปอด ห้า ลิตรนี่น่าจะระดับนักกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ความชื้นนะครับ ก็อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผลลัพธ์จากการซิมทั้งหมด เก้า เคสนะครับ ผลลัพธ์จากการซิมทั้งหมด เก้า เคสเนี่ย ก็เอามาแสดงนะครับ เลือกถูกเลือกมาแสดง ถูกเลือก เดี๋ยวนะ as as result ผลที่ตามมาก็คือว่าเนี่ยกรณีที่เราซิมเก้า เก้ากรณีเนี่ยถูกเลือกมานะครับ ซึ่ง มันก็เป็นตัวแทนของ initial condition กับ boundary condition นะครับ อันนี้ไปดู table สามนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ถูกฉีดพ่นเข้ามานะครับ ในระยะทางหนึ่งไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร หรือว่า สิบ เซนนี่นะ จากปากนะครับ อันนี้แสดงอยู่ใน table สามนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู table สามกันหน่อย อันนี้ ไอ้ความเร็วสูงขนาดความเร็วสูงสูงอันนี้นะ ก็เป็น instantaneous value ก็คือเหมือนเป็นค่าณขณะนั้นๆน่ะนะครับ แล้วก็ จริงแล้วก็คาดหวังว่ามันอาจจะสูงกว่านั้นด้วยนะครับ นะครับ uh, I expect to be higher than time average แล้วก็ คือความเร็วพวกนั้นเป็นความเร็วณขณะใดขณะหนึ่ง ซึ่ง มันก็จะมีค่าสูงกว่าความเร็วเฉลี่ยที่ เขามักจะ report อยู่ในพวก paper ต่างๆนะครับ โอเคแปลว่าเขาเขียนป้องกันไว้ก่อนแหละ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเร็วจัง ก็เขาก็เลยอธิบายไว้ก่อนเลยว่า เอ่อ paper อื่นๆเขาดูความเร็วเฉลี่ยใช่ไหม แต่อันนี้เขาดูแบบ ตามเวลา อ๋อ นี่ table สามอยู่นี่ อืม ถ้าเป็นคน ปอดเล็กนะครับ ความเร็วก็เท่านี้ หนึ่งจุดห้า เมตร per sec นะครับ แล้วก็ เอ่ออันนี้มันอะไร อ๋อ อันนี้เป็นเคสที่เท่าไหร่นะหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ อ๋อ ก็แปลว่าเขา test ที่ความชื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็ test ที่ เคสที่หนึ่งก็คือปอดเล็ก เคสที่สองปอดกลาง เคสที่สามปอดใหญ่ แล้วก็ มาที่กรณีที่อากาศมีความชื้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นอีกสามเคส สี่ ห้า หก เอ่อดูความเร็วนะ โคตรเร็วเลยนะ หนึ่งจุดห้า นี่เรื่อยๆ อันนี้เหมือน เหมือนพัดลมแผ่วๆ แต่ สี่สิบสอง นี่ โคตรเร็วเลย สี่สิบสอง สี่สิบสองคูณ สามจุดหก ได้เท่าไหร่ ตีว่าคูณสี่แล้วกันนะ ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ เก้าสิบคูณ สามจุดหก เก้าสิบคูณสี่ เก้าสี่สามหก ก็สามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร็วจัง อืม โอเค อ่ะ ไปดูต่อ คราวนี้ก็มานี่ละ มา ซี เอฟ ดี Solver ก็คือมาดูที่ ไอตัวแก้ปัญหานะครับ ซี เอฟ ดี อ๋อ paper นี้ใช้ Fluent นะครับ เวอร์ชันนี้ หกจุดสามจุดสองหก อ่าก็ใช้ Fluent นะครับ เอ่อเป็น two phase simulation อ้าว เพราะว่า Fluent ก็ทำ two phase ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ตระกูล Cradle ที่เราซื้อทำได้อย่างเดียวนะ อันนี้ Fluent ก็ทำได้นะครับ ซิมแบบของไหลสองสถานะ แล้วก็แน่นอนมันก็ต้องเป็น iterative นะครับ ก็เป็นกระบวนการคำนวณแบบวนลูปนะครับ ก็มาคำนวณอะไรบ้าง โมเมนตัม heat mass การแลกเปลี่ยนโมเมนตัม การแลกเปลี่ยนความร้อน การแลกเปลี่ยนมวลนะครับ ระหว่างสองเฟส แล้วก็ stochastic prediction อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร stochastic นี่น่าจะออกแนวแบบ วุ่นวายวุ่นวายอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ แล้วก็มีการกระจายตัวแบบ turbulent นะครับ แล้วก็เป็นการคำนวณแบบสองเฟสนะครับ ที่ ไปด้วยกันเลย couple กันเลยนะครับ ก็มีการทำนายเรื่องการแพร่กระจายการเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เขาก็ทำอันนี้ทำ stochastic dispersion each time ก็จะทำ stochastic dispersion คือทำการแพร่กระจายแบบ stochastic เนี่ยทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งที่ เส้นทางการเดิน trajectory นะครับ เส้นทางการเดินของไอหยดละอองเนี่ย มันถูกคำนวณ ในระหว่างการคำนวณแบบที่คำนวณไปพร้อมๆกันระหว่างสองทั้งทั้งสองเฟสทั้ง ของเหลวทั้งทั้งแก๊ส โอเคก็ อ่านแล้วผมไม่ค่อยไม่ไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ก็ดูว่าเขาก็มีการทำนายแบบ stochastic คือแบบกระจัดกระจายก็ให้มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนั่นแหละ อืมแล้วก็เป็นการคำนวณแบบสองเฟสพร้อมกันก็คือ ของไหลกับไอไอของเหลวกับไอไปคู่กันใช่ไหม หยดของเหลวพุ่งออกไปผิวนอกระเหยอะไรเงี้ยหยดเล็กลงอะไรเงี้ยแล้วพฤติกรรมมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ในแง่ของ discrete คือการมองแยกกัน แต่ว่าถ้าเป็น continuous phase ก็คือเป็น เป็นสถานะแบบต่อเนื่องนะครับ มี ตัวแก้ปัญหาแบบที่ อิงกับความดันเป็น pressure based solver แล้วก็มี สูตรนะครับในการคำนวณความเร็วสัมบูรณ์เนี่ยแล้วก็ไอโมเดลแบบนี้ถูกเอามาใช้นะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า Green Gauss Cell น่าจะเป็นการแบ่งเซลล์อะแบ่ง แบ่งที่เป็นชิ้นเล็กๆอะแบ่ง ซี เอฟ ดี โมเดลเป็นชิ้นเล็กๆอะนะครับ การแบ่งเซลล์ก็แบ่งตาม concept ของคนนี้ Green Gauss นะครับ เพื่อที่จะดูเรื่อง gradient option Option แปลว่าทางเลือก gradient แปลว่าการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ แปลว่าไอการการแบ่งเซลล์ตาม concept ของเนี่ย Green Gauss เนี่ยน่าจะน่าจะเหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องการดูการเปลี่ยนแปลงแบบทีละเล็กทีละน้อย เช่นแบบไม่รู้สิแบบหยดหยดใหญ่กระเด็นออกมาผิวนอกค่อยๆระเหยไปอะไรเงี้ยนะครับ หยดแล้วก็เลยเล็กลงอะไรเงี้ย ความเร็วมันจะเปลี่ยนยังไง โมเมนตัมจะเปลี่ยนยังไง ความร้อนจะเปลี่ยนยังไงมวลจะเปลี่ยนยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นโมเดลที่เป็นการแบ่งเซลล์อะแบ่ง element ให้มันตอบสนองกับการวิเคราะห์แบบที่มันเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนี้ได้ อันนี้เดาว่าเป็นเป็นชื่อนักคณิตศาสตร์ทั้งคู่เลยนะ เกาส์นี่น่าจะเป็นเกาส์ที่รู้จักนี่แหละ ส่วนกรีนก็คงเป็นนักคณิตศาสตร์อีกคนหนึ่งทีนี้เขาใช้ discretization ในการแบ่งแบ่งเป็นแบ่งแบ่งไอ้ความต่อเนื่องออกเป็น element เล็กๆนะครับ กับแบ่งแบบนี้ second order เป็น order ที่สอง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชื่อของเทคนิคในการแบ่ง แบ่งการเคลื่อนที่ที่ต่อเนื่องหรือเนื้อเนื้อมวลสารที่ต่อเนื่องให้กลายเป็นเนื้อมวลสารที่เป็นชิ้นเล็กๆเป็น element เล็กๆต่อๆกันที่อยู่ในพวก ซี เอฟ ดี model หรือ finite element อ่ะอืมเขาใช้เทคนิคการแบ่งที่เรียกว่า pressure stagger option มีตัวย่อนะ presto นะครับอ๋อนี่คือความดันมันกระจัดกระจายใช่ไหม stagger เมื่อกี้เราเปิด dict ไปแล้วตรงกันข้ามนะครับ contrary to นะครับ ก็คือ opposite to อ่ะ contrary to opposite to ก็คือตรงข้ามกับวิธีการแบ่ง แบ่งความดันตามมาตรฐาน โอเค ก็แปลว่ามีเขามีการแบ่งแบบมาตรฐานอันนึง แล้วก็แบ่งแบบวิธีนี้ presto นี่นะครับตรงกันข้ามกับวิธีมาตรฐานนะ วิธีมาตรฐานนี่เขาใช้การ interpolate นะครับ ใช้การประมาณค่าในช่วงของค่าความดันนะครับ ที่พื้นผิวของ control volume แต่ว่า Presto เนี่ยใช้การใช้ mesh แบบ stagger mesh แบบที่มันแกว่งไปแกว่งมาคงเป็น mesh แบบไม่คงที่ละมั้งหมายถึง dimension ไม่คงที่ขนาดไม่คงที่อันนี้ไอตัวแต่ละแต่ละชิ้น element เล็กๆเนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลของค่าความดันที่พื้นผิวเอาไว้นะครับ อืม อ่านแล้วไม่เข้าใจนะต่อไปต่อกันนะ ด้วยวิธีนี้นะครับ การทำ interpolate การประมาณค่าในช่วงใด ๆ ก็ตามเนี่ยหรือว่า Neumann boundary condition assumption ด้วยวิธีนี้เนี่ย การที่ต้องไปตั้งสมมติฐานขอบเขตแบบแบบของ Newman เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เราต้องไปทำความเข้าใจกันว่าไอ้ Newman Newman boundary condition นี่คืออะไร Presto คืออะไร standard pressure line เอ่อ standard pressure discretization คืออะไร ต้องไปนั่งเรียนรู้ อืมอ่ะตรงกันข้ามกับวิธีมาตรฐานนะ ที่จะต้อง interpolate ความดันที่ผิวหน้าของ control volume เนี่ย Presto ก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า mesh แบบแบบโซเซจะไม่รู้จะแปลว่าไง mesh แบบที่มันไม่ไม่คงที่นะครับ ก็เก็บค่าของความดันแล้วก็พื้นผิวไว้ ด้วยวิธีนี้การ interpolate หรือว่าการตั้งสมมติฐานของ Newman ก็จะไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับแรงลอยตัว buoyant force buoyant flow ซึ่งแรงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยมันมีนะครับปรากฏอยู่ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงความดันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นศูนย์ที่ขอบเขตอ๋อไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยอันเนี้ยแล้วก็ อาร์ เอ็น จี ครับ renormalization group นะ อาร์ เอ็น จี K epsilon turbulent ที่มีความเร็วแตกต่าง แล้วก็มีฟังก์ชันสำหรับมีฟังก์ชันผนังมาตรฐานนี่นะ ก็ถูกเอามาใช้นะครับ แล้วก็การกระจายของความหนืดแล้วก็ผลจากแรงลอยตัวก็ถูกคำนึงถึงด้วยนะครับโอ้อันนี้ไม่แบบไม่ไม่ get เลยแหละ พอไปลึกๆเรื่อง fluid เราไม่ get เลยสำหรับ discrete phase นะครับสำหรับสถานะที่แบบแยกกันนี่นะ สมการที่พูดถึงเส้นทางใช่ไหม trajectory นะครับ แล้วก็มีสมการช่วยทั้งหลายที่อธิบายเรื่องการถ่ายเทความร้อนการถ่ายเทมวลนะของของ droplet นะครับ ก็ ถูกแก้นะครับแบบ stepwise ก็คือถูกแก้แบบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มีการ integrate แบบโดยตรงเหรอ integrate โดยตรงแต่เป็นแบบ stepwise เป็นแบบ integrate แบบทีละ step นะที่แต่ละที่แต่ละ time step นะที่แต่ละ time step ก็มีการ integrate กัน แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า hybrid implicit trapezoidal scheme เพื่อที่จะแก้ปัญหาไอ้สมการที่ว่าเป็นเฟสแบบไม่ต่อเนื่อง hybrid hybrid ระหว่างอะไรระหว่าง implicit implicit นี่ไม่แน่ใจอะถ้ามันเป็นเรื่อง integrate นะ ถ้าเป็นเรื่อง integrate นะ วิธีแบบ implicit นี่น่าจะเป็นการคำนวณ integrate แบบตรงไปตรงมาแบบ calculus ส่วน trapezoidal rule ก็เป็นวิธีการทางตัวเลขนะครับ ถ้าเรียน numerical method มาก็น่าจะพอนึกออกอันนี้ trapezoidal rule ก็คือเหมือนมองให้ มองให้เส้นต่อเนื่องที่เราต้องการ integrate อะมันแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหลายหลายรูปต่อๆกันนะแล้วเราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูมารวมกันอะไรเงี้ย implicit น่าจะเป็นการ integrate ตาม calculus ตรงๆ แล้วก็ trapezoid นี่คือการใช้วิธีเชิงตัวเลขเข้ามาช่วยแก้อะไรสรุปว่าอันนี้คือมั่วทั้งหมดเลยสามย่อหน้านี้ไม่สามไม่ไม่ได้เข้าใจอะไรแบบชัดเจนเลยแหละโอเค วันนี้ได้เท่านี้เดี๋ยวจะเข้า result สักทีนะเข้าผลลัพธ์สักทีนะครับ ช่วงทฤษฎีมันปวดหัวอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาต่อคราวถัดไป